มาดูสภาพน้ำกัน อัปเดต ตั้งแต่ตอนเช้า เช้าที่เข้ามาเข้ามาดู ตอนประมาณเก้าโมง น้ำก็ ยัง นั่นตอนนี้ล้น มาล้นท่อ น้ำมาจากฝั่งนี้ เป็นคลองสาขา ล้นคลอง ใหญ่เข้ามา โดยที่จะผ่า สวนยางแปลงเนี้ยมา แล้วก็จนออกไปถึงโน้นนะล้นถนนด้านโน้นนะ แล้วก็บีบมาเข้าท่อนี้ ล้นถนนแล้วก็ไปแล้ว ด้านหลังแล้วก็มีถนนขวางมีถนนอีกเส้นนึง ถนนกั้นอยู่ แล้วก็มีท่อท่อระบายลงสู่ทางนี้ อีกประมาณสามลูก
นะ ผมว่าไม่ได้โปรงมาทำรถไม่ไม่ได้โปรงรู้นำมาที่พี่เลยเดียว นะ
ไม่นำคลอง
นั่นเลยนำนำนี่มานี่เม็ด
นำคลอง
มันไม่โปรงถูกด้วย
เรื่องหน้าบ้านผมแต่เนาะ
โอ้นำนี่มานี่เม็ด
อืม หน้ามันพาต้นยางนี่มา
วันนี้ลองลองลองกดเน็ตนะ
ใช่ ถ้าไม่รอคลองอันนี้กัน
อยากทำให้ลองลองนี่เดี๋ยวว่าจริงนะ
ใช่ บีบน้ำออกมา น้ำมาแล้วทุ่งแล้วก็มาบีบตรงนี้ บีบผ่านท่อที่ออกมา ดูความแรงของน้ำ ความแรงของน้ำที่ออกมาเนี่ย แล้วก็หน่อยแล้วน้ำหมุนวนอยู่เลย นึกถึงสภาพตอนที่ วันสงกรานต์หรือว่าเวลาท่าน ถือสายยางรดน้ำต้นไม้ พอท่านบีบ ปากท่อแล้ว บีบท่อมันเล็กลงอะไรนะ น้ำก็จะพุ่งแรง <laughs> ทำนองเดียวกันครับ ปริมาณน้ำทั้งทุ่งครับพอมาเดินท่อบล็อกนี่บีบ บีบมันก็เหมือนก็ บีบมันรีบลงอ่ะ พอออกมานี่ครับดูดูความแรงของมัน เนี่ย มันก็เป็นธรรมชาติของมันนะครับ คนยังตลาดนัดแหละ แห่มาเยี่ยมชมมาดูน้ำกัน ก็ถือว่า นานๆครั้งครับปีหนึ่งก็ไปเดือนสิบสองนะครับ เห็นน้ำจะ ล้นท่วมมา ก็ถือว่า เดือนพฤศจิกาเดือนธันวาก็เป็นช่วงที่ คอยเฝ้าระวัง ก็เป็นธรรมชาติ ของท้องถิ่น ภาคอื่นเขาหนาวกันนะครับ เหนืออีสาน กลางบางภาคก็หนาวแล้ว ภาคใต้เนี่ยตอนนี้ก็เจอน้ำก็เป็นห่วงชาวนราธิวาสกับยะลาเลยครับ จะแรงกว่านี้ อันนี้จิ๊บจ้อย <laughs> จิ๊บจิ๊บ เล็กๆไม่ไม่ครอบคลุมมวลน้ำใหญ่ เกือบทั้งจังหวัดนราธิวาสกับยะลาตอนนี้ปีนี้แรงมาก ก็ส่งใจ ให้กำลังใจชาวนราธิวาสด้วยนะครับแล้วก็แล้วก็ชาวยะลาด้วย นี่ก็คือเป็น โครงการ ของอบต.ครับซึ่งทำการขุดลอก ลำห้วยแห่งนี้ครับทำไมขุดลอกเนี่ยผมว่า มันก็เป็นหน้าเป็นห่วงถือว่าโอเคนะครับ ที่ทางอบต.เขาอนุเคราะห์ จะทำโครงการ ขุดลอกออกมาแล้วน้ำจะระบายได้เร็วขึ้นนะครับ ปริมาณน้ำที่จริงก็ไม่เป็นห้วยเล็กๆตรงนี้พอขุดลอกกว้างออกไปก็น้ำก็ระบายไปเร็วทางนี้ก็ออกทะเลสาบครับ นี่ก็มาจาก ริมแคมเนี่ย คูข้างถนน ขุดออกมาก็น้ำก็ช่วยกันระบายแป๊บเดียว เราคิดว่าคืนนี้ ถ้าคืนนี้ไม่แห้งก็พรุ่งนี้อาจจะช่วงบ่ายๆน่าจะแห้ง น้ำว่าวันนี้ก็ฝนก็ไม่ได้ตกเพิ่มลงมา ฟ้าก็มัวมัวเงี้ย แดดไม่มีวันนี้ทั้งวัน เป็นฟ้ามัวมัว ประมาณนี้ครับ ตั้งไงก็ ติดตามข่าวสาร ดูแลใจช่วย พี่น้องทางใต้บ้างครับก็คือจังหวัดยะลากับนราธิวาสนะครับ ผมก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับที่ติดตามแล้วก็ช่องเล็กๆช่องน้อยๆของผมนี่ก็ถือว่าผมที่จริงผมอยากจะไลฟ์สดแต่ว่าใน ช่องของ YouTube ผม ผมยังไลฟ์สดไม่ได้เพราะว่าปริมาณ sub ที่ติดตามผมยังน้อยอยู่ผมมีอยู่สี่ร้อยกว่า sub แต่ยังไงก็ช่วยติดตามกด Subscribe ช่องผมด้วยครับเพื่อจะได้ ถ่ายทอดสด ข่าวสารดีๆให้กับทาง เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันครับก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ